ไม่ติด
ปูปูไว้ อืม
มาแล้ว
ชนที่เราเนี่ย โอ้ยชนที่เรา
อืม
ไม่ไปเอาแล้วหมอไม่ไปเอาแล้วผอสั่งแค่นั้นแหละ
อืม
ลุง ลุงลุงอะไรวะ
ลุงแห้วลุงแห้วลุงแห้ว
หนูเป็นหนูเป็นหนูเป็นไอ้นี่ พยาบาล
อ่าใช่
อะไร
ใช่
เข้ามาไม่เห็นตาม
อ่าแน่นอน
ตั้งนาน
กูจะปฏิญาณเลย
ทางสะดวกอยู่แล้วทุกอย่างมัน
ไอเลอร์นี่ ไอเลอร์นี่หลายอย่างนะ
หลังกลับมาถอยหลังกลับมาถอยหลังกลับมา
มันนี่นี่มันนี่รู้มันนี่มันไปทำอะไรเนี่ยรู้ไหมมันนี่
มีคนเล่นนำก็เล่น
ถอยหลังกลับมาครับ
เล่นตาม
คนชุบไปเอาไม่ทันคนชุบไปเอาไม่ทัน
พี่ สิ่งที่มันทำ
คนชุบเขาไปเอาไม่ทัน
เข้าใจปะ
คนนำเล่นแล้ว
คนชุบไปเอาไม่ทันไม่ได้
มัน ปล่อย
ปล่อยให้มันงอแงไป
ป
บอกให้ฟังให้มันงอแงไป
เล่นแล้วก็ฟังคนนำเล่นหน่อยครับ
เออ
พาเล่นแล้วก็
มันสมควรปะ
ฟังคนพาเล่น
คนในครอบครัวแบบแบบเนี้ยมันสมควรไหม
ตรงลานเรานู้นไปไม่ได้แล้วกดเกิดกลับโรงเรียนไปเลย
เออแล้วมันสมควรไหมในครอบครัวมันเป็นแบบเนี้ย มันจะเข้าหน้ากันได้ไหม
เตโนน่าจะรอเล่นหน้าโรงเรียนนะเขาไม่ขยับ
ถ้าเขาถ้าถ้าเขาไม่ขยับเขาก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าสกอร์คิวเรานำอยู่ประมาณสี่สิบกว่า
ไปเราทำไรอ่ะ
กองทรายได้เลย
อยากให้พี่แบบ
พอบอร์ดเรามันนำอยู่ไม่เป็นไร
ไอ้บอย แล้วหนูไม่เหมือนและแล้วพี่ไม่เหมือนพวกหนูไงถ้าพี่ตัดคือตัดแล้วพี่ไม่เอาแล้วพี่ด่าเสียคนนะ
ไอ้ติดติดแล้วเฮียอ้าวมาดิวะ
อ่าของหนูของจริงครับของหนูของ
โถมาแน่นอน
รอรอมันโถมเลยก็ได้ครับรอมันโถมเลย
ของแพงอะของแพงอะ
ของแพงคนดี
ของแพง
มันต้องบอกมันว่าอย่าทำอ่ะคือคือมันเป็นเพื่อนกันเป็นครอบครัวเข้าใจป่ะมันไม่สม
ของแพงไงของแพง
ของแพงของแพงดีจริงเฮียย่อเลย
เข้าใจอารมณ์ใช่ไหม
ของเสกคนเดียว
แล้วคือมันก็ไม่ทำมันแบบ
เจ้าของเตียงไม่ติดนะ
ขาดกันอ่ะ
เจ้าของเตียงไม่ติดนะ
แล้วไปทำให้เขาขาดกันอ่ะเหมือนคราวที่แล้วอ่ะ
ของของแพงตีติดว่ะเออ เดี๋ยวโดนให้เดียว ตอนแรกตอนแรกกูลองพูดเลยเฮ้ย
ไม่สมควรแค่นั้นแหละ ไม่รู้มัน อยากบุกแรงว่ะ ไอ้สัส
เดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเองเอาใหม่เอาใหม่
นั่นแหละตามนั้นแหละ
เอาใหม่เมื่อกี้นี้
เพราะตั้งแต่วันนี้ ตั้งแต่วันนี้พี่ไม่
อัดอัดวิดีโออยู่
ถ้าทำอย่างนี้พี่ก็จะด่าเสียคนด้วยแค่นั้นแหละ พี่ไม่ชอบคือพี่ไม่ชอบ
ขอโทษนะครับ ลองเช็คด้วยนะเดียโอนให้แล้ว
ได้แล้วครับ
โอเค
คือแบบ
กวนแล้วไม่ปล่อยปล่อยปล่อยเพื่อนเข้าไป
บอกน้องเธอเอาอีกแล้วนะน้องเธอ
ถอยทันป่ะถอยทันป่ะเพื่อนเพื่อนถอยทันป่ะ
ทำยังไงอะ
กูไม่ตายหรอกไอ้กู
แล้วแล้วคณะแคปมาทั้งหมดที่คุยกันให้พี่ดู
มันเล่นแล้วเนี่ยมันเล่นแล้วมันเล่นแล้วเนี่ย
เล่นตรงรถพอนะเล่นตรงรถพอเล่นตรงรถพอ
จะดู
ว่า
เพื่อนมาให้ได้อ่ะ
จะดูไหมจะดูไหมเขาแคปหน้าจอส่งมาว่าว่ามันไป
ดูวันก่อนสิ
กับมันอย่างหนึ่งมันไปพูดกับเขาบอก
ใช่คือทุกอย่างให้มันจบดูวันอ่ะ พอเรารู้วันอ่ะแล้วเราใช่ ใช่
ทำนี่อยู่ถ่ายรูป
อืม
ไม้ชนไฟมีมีรอปิดตัวชุบ
เราขยับเข้าไปหน่อยไหมอะ
จะได้มีบัตร
รถบัสในล็อกไว้ไหม
เออใครเขาไม่ดูวันบ้าหรือเปล่า
ยืนยืนได้อยู่ตรงคามาโชอะครับ ถ้าแบบเต็มที่ยืนได้อยู่ตรงคามาโชอะ
ตอนตีกันแต่กูมาจบแค่นั้นแหละ
แล้วกูแล้วกูแล้วกูก็หลุดโอเค
โชอะได้อยู่
มึงบีบกู มึงบีบกู ต้องบอกไปอย่างนี้
อะไรอ่ะ แบบว่า
ฮะ ก็คือไอ้น้องแฟนกูเขาจะแต่งใช่ไหมแต่มันเป็นน้องคนเล็กอะถ้าเกิดตามกฎคนจีนก็คือถ้าเกิดคนเล็กแต่งก่อนอะมันมันนู่นนี่นั่นไงใช่ไหม
อ่าฮะ
แต่กูอะยัง
คนโตแต่งก่อน
เออส่วนใหญ่เขาจะให้คนโตแต่งก่อน
ไล่ตามลำดับ
ใช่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  พอสุดท้ายแล้วพอน้องมันจะแต่งก่อนกูก็เลยต้อง เดินเรื่องไง
ต้องปกป้อง
ก็เลยเดือดร้อนใช่ไหม
เออกูก็เลยเดือดร้อนแต่กูก็เลยบอกว่าเออกูแฟนกูก็เดือดร้อนตาม เออ
อืม
เอาว่าถ้าเกิดตามหลักของคนจีนมันเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าคนเล็กอ่ะ ต้องต้องเท้าความจากตอนแรกก่อนน้องเอ่อกูจะไล่ยังไงดีวะ น้อง <laughs> ไอ้เหี้ยกูไล่ไม่ถูกว่ะ เออน้องของแฟนน้องกูอ่ะ เขาจะแต่ง แต่ทีเนี้ยไอเนี้ย มันก็เป็นคนโตแต่น้องของแฟนน้องกูเขาก็เป็นคนเล็ก เขาจะแต่งก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เขาก็เลยแบบบิแล้วมันไล่เป็นสามทอดอ่ะเพื่อน
อ่า
เออไล่ไปสามทอดทอดนี้ขึ้นมาปุ๊บมาเจอน้องแฟนกูสุดท้ายก็ต้องมาจบที่กูกูก็เลยต้องเป็นหัวหน้านำขบวนเข้าใจป่ะ
อ๋อมึงก็เลยต้องแต่งก่อน
เออ
เพราะว่าคนรองเขาจะได้แต่งเสร็จแล้ว
เออ
มันจะได้แต่งสมใจมัน
เออ
เพื่อนเลยนะ
กูเข้าใจกูเข้าใจเพราะว่าบ้านกูสี่คนกูเข้าใจ
เออนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
หมอตาย
กูก็เลยแบบคุยกับแฟนกูด้วยว่าเออว่าจะเอายังไงนู่นนี่นั่นเพราะว่า
เคลียร์
เรื่องเงินเรื่องอะไรมันก็โอเคอยู่
เอาส่งอยู่
อืมก็จบน่าจะประมาณสองแสนละแต่กูก็เก็บกันมาต้องต้องนานได้สักพักแล้วได้ต้องสองแสนกูเก็บกันมา อืม
ก็เดี๋ยว
ก็เดี๋ยวดู
ตัวดี
วันดูนู่นดูนี่อีกทีหนึ่งว่าจะออกมายังไง อืม
วันนี้ได้ป่ะเดี๋ยวลองดู
อ่า น้องน้องพี่วานชื่ออะไรนะไอ้นั่นอ่ะจะแต่ง
ไอ้ไอ้นี่ชื่ออะไรวะฮันนี่ป่ะ ไม่ใช่ฮันนี่ดิไอ้ฮัน
ฮัน
เออนั่นแหละเดี๋ยวใกล้ๆวันก็หาเวลา เดี๋ยวค่อยเข้าไป
เดี๋ยวลูกลองดูลูกพี่ป้าส่ง
ไปรีหน่อยรีหน่อย
รีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อยเพื่อนเพื่อนนอนตายนานแล้วเพื่อน
โอ้ยกูรูดอีกแล้วไอ้เหี้ย
ด้วยกันนะเพื่อน
ส่งรูปมาหนูไอ้นี่ให้มา
ไม่ไม่ตอนนี้ป้าทำเสร็จแล้ว
เออเสร็จก็เสร็จ
ไม่ไม่ถ้าป้าดูฝากดูที่ว่าโอเคป่ะ ไม่ผิดตรงไหนนะ
ตอนหนังสือเอาสีอันนี้ก็ได้
สีสีขาวมั้งสีขาว
สีแดงดิให้มันไม่ใช่ให้มันมองไม่เห็นไอ้ที่ประเด็นที่เขาให้ทำลายน้ำอ่ะ
สีแดง สีแดงสีแดงทั้งสองอันเลยนะ
ดีกว่าป๋าสีแดงทั้งสองอันน่ะดีกว่า
อย่ายุ่งกับ
ซ้ายยศถอยออกมาได้นะ
อย่าชุบเพื่อนอย่ายุ่งกับหมอค่ะปฏิบัติหน้าที่
ตัวหนาด้วยพี่ ตัวแบบตัวนายกมองไม่เห็นเนี่ยเปิดนายกตาบอดตาจะบอดมองไม่เห็นเนี่ย
ไม่ใช่มันให้ใช้ลายน้ำเพื่อว่าเขาเอาไปทำอย่างอื่นไม่ได้เข้าใจปะ
ใช่
ประเด็นน่ะ
ลายน้ำ
เออลายน้ำเพื่อปกปิด
คือคือทางกฎหมายแล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันมีการลบหรือมีการอะไรเราจะรู้ไงเพราะว่าเลขเลขบางอย่างมันหายมันไม่สมบูรณ์
เออ
อืมแค่นั้นแหละ
เขาจะได้ปลอมเอกสารไม่ได้ประเด็นอ่ะ
จริงๆแล้วทางทางเอกสารหรือว่าทางเอกสารราชการทุกอย่างก็ใช้หมดนะแบบเนี้ย
มันไปนั่งเล่น
งั้นงั้นเดี๋ยวป้าให้เดียทำให้นะ ป้าปิด
คามาโชเนี่ย
เพื่อนครับชุบแล้วอย่ามือครับขอร้อง หมอจะตายแล้วครับ
ไปตามมาไปตามมา
ฝากทำดี ป้าปิดไอ้
โอ้ยสัตว์เอ้ย
เลขกับแกละ
ตาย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  ตาย ตายตายจริง
อุ้มมาอย่าเพิ่งเด้งนะ
ตายจริง
ให้หนูบอกก่อนแล้วค่อยเด้ง
ตายไม่ต้องเด้งเลย เพื่อนบอกอ่ะ
ก็กูตายเลยไอ้เหี้ย
ชุบเยอะๆนะเพื่อนชุบเยอะๆนะ
มาดิ ที่ขวาหมอหลุด
เรานึกว่าไม่มีใครเห็นแล้ว
เห็นเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวแต่งตัวแบบผิดปกผิดวันนุปนาอะไรอย่างเงี้ยผมก็จำไม่ได้ดิ
ไม่ใช่เอาทำไมทำไมป้าเอาสีดำปิดไอ้ตรงนี้อ่ะ
เพื่อนตายไกลจังวะ
แม่คือไม่ต้องมีอะไรเลยแล้วก็อันเนี้ย
ไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง กูสู้ชีวิตมากเฮีย
ป้าเพื่อน
แทงมัน
เพื่อน
กอดไม่ได้นะเพื่อนอย่า
ปกติป้าปิดนี้ตลอดเลย
นี่มันต้องทำแบบ
กูสู้ชีวิตกับเพื่อนมากไอ้เหี้ย
นี่ทำแบบนี้
ที่หลังตายบอกเดี๋ยวเพื่อนจะไปชุบเพื่อน
ก็ก็บอกแล้วว่าหมอตายอ่ะ
ตายไกลที่พ่อย
เออหมอ
กดเด้งนะอย่ากดเด้งนะถ้าเพื่อนไม่บอกอ่ะ
มันเล่นกันไม่ค่อยชุบกันวะกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ชุบเยอะๆเพื่อนชุบเยอะๆมันก็ตายเยอะชุบเยอะๆเพื่อน
อ่ะ อ่ะอย่าตีหมอ
ไปไหนไกลเกิน
เฮียไดโนเสาร์อ่ะ
อยู่ในทุกครั้งเดิมๆกูตายนะตาย
โอ้โห
ไม่ต้องถีบนะบูทกันนะบูท บูทนับบูท บูทสิ้น ตายนับตายตายจริงนับตายจริง ตายจริง
ตามเฮียอะไรมึง
กูก็สายยืนให้บูดอะไรเหี้ย มันไม่บูดกัน ทำไมปวดขี้เหรอ นอน นอนก่อนไหมล่ะแล้วเลิกเรื่องฉันโทรไป เออไม่งั้นเธอก็ทับคาสายอะ เอาไง จะวางก่อนหรือยังไง แล้วแต่เธอฉันน่ะได้หมด เนี่ยจะจบสงครามวอร์ประมาณสี่ทุ่มครึ่งอ่ะ โอ้โหเหี้ยกู กูก็ไม่เข้าใจว่ากูเล่นมีดอยู่แต่ ตีเอาตีเอาไอ้เหี้ยสวิตตี้ ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่เล่นไม้สวิตตี้เกิดอีกรอบเด้อ
ครับ
ฟังเอ็นมีหมอนด้วยเลยเซโน
โอ้ย
ขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่
เดี๋ยวนอนรับสมัครหมอไหมครับ หน้าประตูถอยเข้าหน้าประตูถอยมาหน้าประตูถอยมา
ไม่ต้องเด้งนะไม่ต้องเด้งนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงหมอหมอไปแบบว่ายืนปฏิบัติงานนอกแป๊บนึง
จุ่มหัวจุ่มหัวจุ่มหัวจุ่ม หัวจุ่มหัวจุ่ม หัวจุ่มหัวจุ่มหัวจุ่มครับหัวจุ่ม
แล้วหน้าสมุดอ่ะ หน้าสมุดด้วยจะได้ทำทีเดียว
เออครัวสายครัวตีนฟาดหน้าเลย
เออเดี๋ยวบัญชีต้องทำด้วยป่ะ
ท
ทำเหมือนกันหมดเลยทั้งสองคู่เลย
อยากโดนตีนยัดปาก
ไม่ต้องเด้ง ใครวะอาโนเฮีย ไม่ต้องเด้งนะ กูเน้นชุบกูเน้นชุบกูเน้นชุบกูไม่เน้นตีกูเน้นชุบ
ำใช่ใช่ครับหมอปฏิบัติหน้าที่
ใช่เพื่อนเพื่อนกูต้องได้เล่น
เลยได้ปะไอ้ตรงกำแพงเนี่ยขอเลย ไม่ได้มันติดอ่ะ
โอ้ตัวอย่างวาร์ปเลย
พี่ชายเราบอกพ่อยังไม่ติด
อ่าโรงเรียนไหนพี่
อยู่เซโนครับเซโนเพื่อนเซโน ปนดิเดี๋ยวปวดหลังก่อนปวดหลังก่อนหนึ่งทีเพื่อนปวดหลังก่อน ตังค์หรือเปล่า ไม่มีตังค์เลยเอ้ย
ไม่มีค่าบริการหมอเลยเหรอ
เออ ไม่มีค่าเอดงเอดีเลย
แสนแข็งแรง
เงียบดีสัตว์
ที่ไทยก็คง
อย่าบอกเหม็นเงียบดิ
ไม่อยากให้มันเงียบมันก็ฆ่ามันดิ
เฮ้ยเพื่อนตายหน้าประตูสองคน
ความทรงจำยังคงจิ้มแทง ไม่มีใครก็ทำร้ายฉันได้เท่ากับเธอ
มันเปิดไมค์ออโต้ปะวะไอ้เหี้ย
เออผมปากสักที
เปลี่ยนเสื้อก่อนนะ
อืม
เหมือนไอ้พวกชอบเรียกร้องความสนใจ
เล่นอย่างนี้ก็เอาเมียที่บ้านมาเล่นนะครับไอ้สัตว์กากเกิน
คือเล่นแบบนี้ เมียที่บ้านมาเล่นคืออะไร
พวกเรานะอันนั้นพวกเรานะที่บัฟอะ
กูงงกับคำพูดมันผอไม่ปฏิบัติหน้าที่ครับ แจ้งเรื่องถอนผออย่างหน้าที่ครับ
เห็นนะมีสองตัวเหรอ ใช่ครับแป๊บนึงเดี๋ยวผมกดตังค์
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
กากก็เอาเมียที่บ้านมาเล่นบ้างนะไอ้สัตว์
โอ้โหไอ้สัตว์ แล้วเพื่อนไม่เกิด
เขาไม่เหนื่อยตัวเอง
ไม่ขยันเนาะไอ้เหี้ยมึงไม่เหนื่อยเหรอวะไอ้สัตว์ร้องเพลงเนี่ย
อะไรครับ
ไอ้ไดโนเสาร์ไอ้เหี้ยมึงไม่เหนื่อยไงวะไอ้สัตว์
เกมอยู่ไหนอ่ะ
เอ่อเทโน
พี่บีเขาเรียกหนูนางพยาบาลแล้วอะ อย่าฆ่าฟ้องหัวหน้าหมอนะ
ชุบหน่อยเถอะ
เกมอยู่ไหนเกม
อยู่โรงเรียน
รอหน้าตู้เลย
ปูนเหรอเราตังค์อะ
เห็นเอ็มมีกระโดดลง
ไอ้จ้าเราตังค์เหรอ
เดี๋ยวเว้นนั้นเลยมีไม่ถึง
เอาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้แบบเดี๋ยว
จริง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 เพื่อน
เหี้ย
ทุก ไม่ทันเธอทำร้ายฉันได้เข้ากับเธอ เธอ ฉัน ไม่ลืมเธอไม่ได้เลย
พี่บอลมันดันมาแล้วนะ
เอกตายเฮีย
สวิตตี้ สวิตตี้บาง
กดเกิดครับ เสียเปล่ากดเกิดแล้วไปเองเลย ไปเองเลยใครที่ตายแถวหน้าประตูให้เพื่อนเล่นโซนซ้ายไปไม่งั้นมันเสียโซน
ทำไมแต้มซูซูเยอะจังอ่ะ
ก็มาเล่นกับโฮเซ็นไง
วันนี้ก็คือมึงนี่แหละไอ้สัส
เอ็มอยู่ปะนะ
เฮ้ยที่นี่ก๊อปเกรดเอนะไอ้สัส แล้วมึงมันควยละ
กูอยากจะชกอยู่
ทำเหี้ยมึงเนี่ย
ไอ้หนูมึงอยู่ไหนมึงเอา ป่าฮะ
เจอสบู่วะครับมีสบู่ให้อะล้างหินหน่อยปะ
มาอีกไอ้เหี้ย
ที่กันวันเก่าๆไม่ฉันและเธอของเขาจันทร์อีกคำคืนที่แพ้เปล่าแสงดาวมามาบนนภา บอกกับแสงยังเป็นแค่ร้อยบาท
มันล่วง
คืนที่หนาวเย็น ไม่พอเพียงที่ได้อ้อมกอด นับเป็นช่วงเวลา
ไอ้กระลอง
ที่มันที่เคยผ่านไป
ปากให้เลย
อยากให้มันคงเธอแบบนี้ อยากให้มัน
ไอ้กระป๋าไอ้กระลอม
มีแค่เธอเดินไปกับฉัน
อันนี้ร้องเพลงให้ใคร
ฮะ ไอ้กระลอม ไอ้กระลอม
เมื่อนิทานในฝัน เมื่อนิทานในฝัน นะ เมื่อนิทานในฝัน
ไม่หยุดร้อยนะ
ทานในฝัน
ผมกลับมาแล้วอย่าไปนะ ไปไกลนะ
อืมจากแทงไม่ยั้งด้วยเฮียบอกเลย
โอ้เพื่อนเลยกว่าจะมา เออกว่าจะมากว่าจะมา ยิงได้เยี่ยไม่ตอบกูได้บูเลต
คิดสั้นถ้ากูดูจากว่าตอนนี้เลทแรก ไม่รู้ดิเลทแรกกูซื้อจากเตียมาสองร้อยต่อร้อยแต่แม่งของดีจริงแย่ตีกี่ทีติดวะ ประมาณ
คิดตันมัน
ติดหรอ
คิดตันมันเด็กจอมปลอม
เหี้ย เด็กจอมปลอม
ขนาดเลทเงิน
โอ้โห
ขนาดเลทเงินแบบว่าตกแล้วมันยังขายราคาแพง
จริงจริงครับจริง
จริงครับจริงหนูเขาของหนู
โอ้โหเมย์วันนั้น
แค่
วันนั้นขายอะไรเลทร้อยไอสองร้อยห้าสิบหน้าตู้นะขายเงินนะล่าสุดนะ
อะไร
ก็วันเดียวกันนะ วันนั้นนะ
อะไรเหรอ
คิดสั้น
เคยขายสองร้อยห้าสิบด้วยเหรอ
สองร้อยห้าสิบไม่ใช่หรอได้ยินนะเครดิตเงินนะ
เขาบอกว่า
อ๋อหน้าตู้เหรอ ไม่ถ้าซื้อเป็นแสนไง ถ้าซื้อแสน ถ้าซื้อแสนนึงก็ยี่สิบห้า
แสนละ ยี่สิบห้าถ้า M ละสองร้อยเขาขายกันทั้ง
จบครับ
โรงเรียน
เรียบร้อยเย้
ตัวครับรอบตัว
อันนั้นก็ไม่ได้ขาย อันนั้นคือบอกราคาลูกค้านะลูกค้าก็
ใช่
ลูกค้าจะซื้อแค่สองแสนนะ แต่กูบอกว่าเอาเป็น M ไปเถอะ เพราะมันถูกกว่า ไอ้ลูกค้าจะซื้อแค่เจ็ดแค่ห้าแสนเจ็ดแสนนะ อันนี้กูก็ให้ลูกค้าถูกนะแค่นั้นแหละ
เออ ไปบอกให้อย่าอย่าอย่าเถียงดิอ่ะ
เออนี่ก็บอกลูกค้าบอกว่าถ้าถ้าถ้าเขาจะซื้อแค่นั้นน่ะ ซื้อหนึ่ง M ดีกว่าสองร้อยเองอะไร
เออสองร้อยคุ้มกว่า
เพราะเขาจะซื้อห้าแสนป่ะตอนนั้นนะ
เออ